ตอนแรกพี่เป็นคนโรคความดันสูงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะนอนดึกไม่ได้ ถ้านอนเลยสี่ทุ่มพี่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ย ทั้งวันเลยพี่จะต้องคลื่นไส้วิงเวียนบ้านหมุน
อืม
จะลำบากมาก อาการแย่มาก เดือนเดียวเท่านั้นนะคะอาการหายเป็นปลิดทิ้งเลย แล้วพี่ก็นึกว่าพี่หายความดันแล้ว
อืม อืม
พี่ก็เลยเลิกทานไปพักหนึ่ง
อืม
เสร็จแล้วพอพี่หยุดไปสักประมาณ สี่ห้า เดือนเนี่ย
อืม
ความเวียนหัวเนี่ยมันก็กลับมาอีก พี่ก็คิดว่าอ๋อพี่ต้องเริ่มทานใหม่ละ แล้วหลังจากนั้นพี่ก็ทานมาเรื่อยๆเรื่อยๆต่อมาอีกประมาณสักหก
อืม
หกเดือนได้ค่ะ
อืม
คราวนี้หมอสั่งให้หยุดยาความดันเลยค่ะ
อืม
ที่เคยทานยาความดันวันละเม็ดวันละเม็ดวันละเม็ดเนี่ย
อืม
ตอนนี้ไม่ได้ทานแล้ว ตอนนี้มันก็อยู่ในระดับ
อืม
ร้อยยี่สิบ กว่า ร้อยสิบ กว่า ข้างล่างก็ หกสิบเก้า เจ็ดสิบ กว่าๆอะไรเงี้ย
อืม
บางทีก็ขึ้นไป ร้อยสามสิบ กว่า ถ้าเราเหนื่อยอะไรเงี้ย
แม่เขาเนี่ยจากที่ปกติไม่ค่อยกินพวกเนี้ยเนี่ยเขาเริ่มกินเพราะว่าเนื่องจากรสชาติมันอร่อยครับเพราะมันดูดซึมทันทีทีแม่ก็ชอบมากเพราะรสชาติทุกตัวเนี่ยผลไม้อะไรพวกเนี้ยครับ